สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ผมวีรศักดิ์ประสบบุญนะครับผม
กมลนัท โกมลวาทินค่ะ
ครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเย็นวันพุธแบบนี้กับรายการที่จะมาให้สาระความรู้เรื่องประกันที่รวดเร็วเรียบง่ายแล้วก็จริงใจกับคุณค่ะ
อืม ครับ ครับผมก็
อืม
จากคราวที่แล้วเราได้พูดอ่าเกี่ยวกับประกันที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตช่วงโควิดปีใหม่ครับปีนี้เราก็มีประเด็นใหม่
อ่า อืม
มาพูดคุยกัน
ค่ะ
ว่า มีประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือว่าการเลือกซื้อประกันที่ตรงใจอาชีพคุณและไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็แต่ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยมาเริ่มกันเลยเนาะ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันจริงๆจังๆเลยดีกว่าค่ะพี่เบียร์รู้ไหมคะว่าจริงๆเนี่ยทุกสิ่งรอบตัวเราเนี่ยสามารถทำประกันได้
ครับ อืมยังไงครับน้องปิมหมายถึงที่บอกว่าหมายถึงว่ารอบสิ่งทำประกันได้มันแบบช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นอกจากพวกประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันรถยนต์เนี่ยอย่างที่เราพูดไปเมื่อเมื่อตะกี้นะคะที่เป็นประกันทั่วไปที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็มีประกันที่แปลกแปลกประหลาดจะแปลกประหลาดดีไหมเรียกว่าแปลกประหลาดดีไหมไม่ก็ไม่แปลกประหลาดนะคะแต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยสามารถทำประกันได้แต่ว่าทุกสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเสี่ยงสิ่งที่เสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพนะคะเสียหายสูญหายหรือว่าทำให้ใช้การไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็สามารถเอามาทำประกันได้อย่างที่บิมบอกว่าเคสการทำประกันแปลกๆอ่าที่บิมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะเป็นการทำประกันร่างกายค่ะพี่เบียร์
อืม
อืม อ่าคนแรกเลยดีกว่าที่ทำประกันร่างกายเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังค่ะ
ครับ
Taylor Swift
อ๋อ Taylor Swift
อ่า รู้จักไหม
โอ้ยขวัญใจเลยฟังเพลงบ่อย
แน่
แอบ
อ่าคนนี้นะคะทำประกันขาไว้ค่ะทั้งสองข้าง
เอ้าทำไมต้องทำประกันขาไว้อะครับ
อืม เพราะว่า Taylor Swift เนี่ยเป็นนักร้องนักเต้นใช่ไหมคะที่แบบต้อง
ครับ
perform บนเวทีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเป็นห่วงว่าขาสวยๆของเขาเนี่ยจะอาจจะได้รับบาดเจ็บและทำให้เขาสูญเสียรายได้คนนี้เนี่ยค่ะทำประกันไว้ถึงสี่สิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อ่า อ๋อ โอ้สี่สิบล้านนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว Taylor Swift เนี่ยนะคะเขามีแมวแล้วหนูเคยเห็นว่าเขาโพสต์ว่าแมวเนี่ยข่วนขาเขาเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมาชดเชยเลยนะเพราะเขาทำประกันไว้สูงมาก
อ่า อ๋อครับ
อืม ค่ะ นอกจาก Taylor Swift แล้วเนี่ยคนต่อมาค่ะ ขอเรียกว่าแม่ค้าเพราะว่าไม่เป็นนักร้องแล้วไม่ร้องแล้วเพลงเพลิงขายเครื่องสำอางอย่างเดียว
<laughs> อ๋อคุณริฮันน่า
หลอกโดนแกงมากี่รอบว่าจะออกอัลบั้มใหม่ไม่ออกสักทีนะคะคนนี้
ครับผม
Rihanna ค่ะ
Rihanna น่าครับ
คนนี้ก็ทำประกันขาไว้เหมือนกันค่ะพี่เบียร์ทำไว้สูงถึงหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
อืม อืมครับ
อืมสำหรับประกันขา อืม
อืม
เพื่อเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะว่าขาของเขาเนี่ยจะสวยงามเรียวงามอย่างนี้ตลอดไป
อืมอย่างออกงานแล้วก็ถ่ายรูปมาแชะขาเรียวขาสวยว่างั้น
อืม จะได้เดินขายของได้
อ๋อโอเคครับ
ยาวๆขายเครื่องสำอางกันไป
ครับผม ครับ
คนต่อมาค่ะ HEIDI Klum ค่ะ อ่า คนนี้พี่เบียร์รู้จักไหมเอ่ย คนนี้เป็นนางแบบ
อ๋อ
เป็นนางแบบอ่า เป็นอดีตนางฟ้า Victoria's Secret
อ่า
ขาสวยยาวเลยค่ะ คนนี้เนี่ยทำประกันขาไว้ที่ สองจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
อ๋อพูดถึงประกันขาพี่นึกถึงคนหนึ่งน้องปิ่ม
ค่ะ ใครเอ่ย
พี่นึกถึงนักบอลหน้าตาหล่อๆติ๊กตอกติ๊กตอกทายออกได้ไหมทายออกไหม
ติ๊ก ติ๊กเจษฎา
ไม่ใช่ David Beckham ไง
ติ๊กเจษฎาไม่ใช่นักบอลด้วย David Beckham ทำไมคะพี่
โอเคครับ อ่า David Beckham เนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าไม่ผิดเขาจะทำประกันขาของเขาเนี่ยสูงถึงร้อยล้านดอลลาร์นะ
ค่ะ อืม อ๋อ
อ่าจะอาจจะต้องแบบให้อ่าเข้าใจนิดนึงว่า David Beckham เนี่ย
อืม
พี่เบคเขาเป็นนักบอลอ่าเขาอาจจะแบบว่าปีเตะบอลนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าขาเจ็บเตะไม่ได้เขาก็หมดโอกาสในการแบบว่าเอ้ยเป็นสูญเสียรายได้ในการประกอบอาชีพ
ค่ะ อืม ขาแข้ง
อ่าค้าแข้งด้วยแล้วก็
อ่า
อ่าอาจจะแบบเดินสายพรีเซนเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับผมอื
ค่ะ แล้วพี่รู้ไหมนอกจากว่าเขาจะเป็นนักบอลแล้วเขาเป็นอะไรอีก
ม เป็นไรเหรอ
เขาเป็นแฟนหนู
โอโอเคครับผมเอาเราเราเข้าคนต่อไปดีกว่าครับผม
คนต่อมา คนต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับ
Mariah Carey ค่ะ อ่า โด่งดังมากช่วงนี้คริสต์มาส
ครับ
ได้ยินเพลงทุกวันประจำ
อ่าเพลงอะไรครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองไม่ใช่ All I Want for Christmas is you Mariah Carey
อ่า อ่า ครับ
อืม คนนี้นะคะได้ทำประกันเสียงไว้ค่ะ ถึง สามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งเพราะว่าแม่หมีเนี่ยหรือว่า Mariah Carey เนี่ยค่ะเขาใช้เสียงในการสร้างรายได้
อือหือ ร้องเพลงอ๋อ
เออ ร้องเพลง ออกอีเวนต์ต่างๆ ถ้าสมมติว่าเสียงหายคอเจ็บ เจ็บคออะไรเงี้ย ก็ทำให้เขาสูญเสียรายได้ได้ ตัวนี้เนี่ย
อ่า
ตัวประกันตัวนี้ที่เขาซื้อไว้ก็เหมือนการวางแผนอนาคตให้ อ่า career path ของเขานะคะ อืม
อืมก็คือว่าประกอบอาชีพได้ราบรื่นขึ้นมั่นใจมากขึ้น
ใช่
อ่า
อืม
ครับ
คนต่อมาค่ะ Bruce Springteen ค่ะ คนนี้รู้จักไหม นักร้อง
เป็นอ่านักร้องโอ้รุ่น
รุ่นเก่าเลย
รุ่นรุ่นเก่ารุ่นเก่าอ๋อ
เออ พี่เบียร์อายุน่าจะทันนะ
ไม่ทันไม่ทันรุ่นพ่อ
เฮ้ย <laughs> ค่ะ คนนี้เนี่ยเขาก็ทำประกันเสียงไว้เหมือนกันค่ะ พี่เบียร์ถึง หกล้านดอลลาร์สหรัฐเลย
อื
อืม เพราะว่าเขาต้องใช้ร้องเพลงเพื่อสร้างรายได้เนาะ
ม
เรื่องเสียงเนี่ยก็สำคัญสำหรับนักร้องเหมือนกันเนาะ
อืมโอเค
อืม เรามาต่อกันที่คนต่อมาดีกว่าค่ะ
ครับผม
อย่างจูเลียโรเบิร์ตค่ะ คนนี้รู้จักไหมเอ่ย
อ่า ดารานักแสดงดังเลยครับผม
นั่นแน่
อืมรอยยิ้มที่มีเสน่ห์
คน นั่นแน่ <laughs> คนนี้นะคะได้ทำประกันรอยยิ้มไว้ค่ะ
ครับ
มูลค่าเนี่ยถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์เลยค่ะ
โอ้โห
อืม เพราะว่ารอยยิ้มของจูเลียโรเบิร์ตเนี่ยถือว่าเป็น signature ของเขาเลยนะคะ
เนเจอร์
ยิ้มทีละลายค่ะ
อืม ยิ้มไปนี่ฟันหลอฟันหักนี่คือแบบเป็น
ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเลยโอ้ตายแล้ว signature เขาพี่เบียร์
<laughs> ได้ไม่ได้เนาะเออเป็นเรื่องเลย ครับ ครับผม
คนต่อมาเลยค่ะ Miley Cyrus ค่ะ คนนี้นะคะ
อืม
เป็นนักร้องแต่ว่าไม่ได้ทำประกันเสียงค่ะ
อ่าทำประกันอะไรครับน้องปิม
ทำประกันลิ้นค่ะ
ลิ้นนี่นะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่า Miley Cyrus เนี่ยเขามี signature คือการแลบลิ้น อ่าเวลาเขาถ่ายรูปหรือว่าเล่น
อืม
เอ็ม วี หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะแลบลิ้นยาวออกมาตลอดเลยแบบเป็น signature ของเขาเลยอืมคนนี้เนี่ยเขาก็เลยทำประกันลิ้นไว้สูงสุดอ่ามูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ
อืม ครับ
โดยไมลี่เนี่ยเขามองว่าลิ้นเนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงให้เขาแล้วก็ช่วยเขา ไม่ต่างจากการร้องเพลงถือว่าเป็น
อ
signature ขอืงเขาเขาเลยตัดสินใจทำประกันลิ้นถึงหนึ่งล้านเหรียญ
ม อ๋อ
อืม
โอเคมีคนอื่นไหมครับ
คนต่อมาค่ะ คนนี้ก็รุ่นเก่า Keith Richards ค่ะพี่เบียร์
ครับ
อ่าคนนี้เนี่ยทำประกันมือเอาไว้ค่ะ
อ๋อประกันมือเป็นนักกีฬาเหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ย
อืม ไม่ใช่เขาเป็นนักดนตรีแล้วก็นักแต่งเพลง
อ้าว อ๋อดนตรี อ๋อต้องออกประพันธ์เพลงต้องเล่นเปียโนเล่นกีตาร์อะไรอย่างงี้ว่างั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่คนนี้หนูเคยเห็นเขาเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์หรือเล่นเบสไม่แน่ใจ
ไม่ใช่โอคูเลเล่เนาะ
คน ไม่ใช่อูคูเลเล่เล็กไป
โอเคครับ
คนนี้ค่ะทำประกันไว้สูงถึงสองล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะเพราะว่าเขามองว่าถ้ามือของเขาเนี่ยบาดเจ็บหรือเสียหายเขาก็สูญเสียรายได้เหมือนกัน
อืม อ
อื
ื
ม
ม
คนต่อมา
อ่าต้องไปเล่นเครื่องเป่าแทน
ก็เขาเล่นไม่ได้
โอเคโอเค
<laughs> คนต่อมาค่ะ Kylie Minogue ค่ะคนนี้รู้จักไหม
ครับ
Sexy Star
อ่าเคยเห็นอยู่ครับผม
Santa Baby เดี๋ยวลองไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
โอเคครับผม
<laughs> คนนี้เนี่ยนะคะทำประกันบั้นท้ายไหมคะพี่เบียร์
พันท้าย
ใช่
ชงพันท้าย
ตูดเนี่ยค่ะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าเขาเนี่ยมีรูปร่างที่เซ็กซี่มาก แล้วก็เขาทำประกันบั้นท้ายเนี่ยสูงถึงห้าล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ
อืม อื ม
คนต่อมาทำประกันบั้นท้ายเหมือนกันค่ะ คนนี้พี่เบียร์รู้จักไหม
Kim Kardashian ครับผม
สุดยอด คนนี้เนี่ยนะคะ เห็นหน้าปุ๊บรู้เลย ว่า signature ของเขาเนี่ยคือบั้นท้ายดินระเบิดอ่าใหญ่มาก
อ๋อ
คนนี้เนี่ยทำบั้นท้ายทำประกันบั้นท้ายนะคะ สูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพราะว่า
อื ม
บั้นท้ายของเขาเนี่ยก็คือ signature อย่างที่เราบอกไปนั่นเอง พูดถึงคิมคาร์ดาเชียนเนี่ย พูดถึงตระกูลคาร์ดาเชียนเนี่ยก็คือ บั้นท้ายดินระเบิดเลยอ่าแต่ทำประกันไว้สูงหน่อย
อือฮึ
อ่าคนต่อมาเลยค่ะ อืม
อ๋อพระเอกเจมส์บอนด์
นอกจากจะเป็นพระเอกเจมส์บอนด์ยังเป็นแฟนหนูด้วย
แฟนเราเยอะแล้วเนี่ย
เยอะ เยอะแยะไปหมด
โอเค
ค่ะ คนนี้นะคะ Daniel Craig ค่ะ หรือว่าพระเอก ศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่เองนะคะเขาทำประกันไว้ทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะ
ครับ
สูงมีโดยทำประกันมูลค่าสูงถึง เก้าล้านห้าแสนเหรียญ
อื
ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
ม
เพราะว่าเขาเนี่ยแสดงภาพยนตร์อย่างเช่น ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเนาะบู๊อะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่เคยดูของเขาอีกเรื่องนะ
เรื่องอะไร
ไอ้คาวบอย versus เอเลียน มันมีจริงๆว่าเรื่องนี้
หนูไม่เคยดู หนูเคยดูอะไรสักอย่าง Die Hard หรอ
ไม่ใช่ไดฮานะฮาบูลบิลลิส
ไม่ใช่ Die Hard หรอ ข้ามดีกว่าก่อนจะขายหน้าไม่มากกว่านี้อ่าคนนี้เนี่ยเขาก็ทำประกันทั่วร่างไว้อย่างที่บอกว่าเก้าล้านห้าแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวเพราะว่าอ่าเขาต้องแสดงละครบูอ่าละครละครบูนะคะ
โอเค ครับ อืม
คนต่อมาค่ะ Fernando Alonso อลอนโซค่ะขอโทษค่ะคนนี้เนี่ยเป็นนักแข่งรถค่ะ
อลอนโซ
นอกจากเป็นนักแข่งรถเขาเป็นอะไรคะพี่เบียร์
อ๋อ ไม่ไม่ใช่แฟนเธอหรอครับผมพี่ว่าไม่น่าใช่ไม่เล่นมุกเดิมเนาะ ดักคอไว้ก่อน
เขาเป็นนักแข่งรถเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
อ่านักแข่งรถชื่อดัง
อ่าพอพอได้ขอไทยขอไทย
อ่ะอ่ะอ่ะ
และแข่งรถ ประกันเท้าเหยียบคันเร่ง
ทำประกันอะไร ใช่หรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดิ <laughs> คนนี้นะคะเขาทำประกันนิ้วโป้งค่ะพี่
แล้วอะไรอ่ะ นิ้วโป้ง
ใช่นิ้วโป้ง
อ๋อลาหมุนพวงมาลัยนิ้วโป้ง
<laughs> เวลาเราขับรถเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะในการบังคับพวงมาลัยพี่คิดดูถ้าพี่ไม่มีนิ้วโป้งเนี่ยพี่จับพวงมาลัยอย่างนี้มัน
ครับ อืม
ไม่ถนัดไหม
ก็ก
พี่จะจับอย่างนี้
็ไม่ก็จับอย่างนี้ไง
จับอย่างนี้
เออเป็นเป็นเป็นได้สัญลักษณ์ love love ด้วย
เอาให้มันขับขี่ปลอดภัยดีกว่าไหมเนี่ยจับไปทั้งมือ
โอเคครับ
อ่าคนนี้เนี่ยเขาทำประกันนิ้วโป้งนะคะมูลค่าสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐ
อ่า โอ้ครับผมอ่าอยากฝากบอกถึง
อ่า
Fernando Alonso หน่อยครับเป็นนักแข่งรถทำประกันรถยนต์กับแฟรงค์เลยนะครับ
ว่า อืมอย่าลืมค่ะ
ครับ
เฟอร์นันโดแฟรงค์
ครับผม
ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ประกันมีทุกอย่างประกันอุบัติเหตุประกันรถยนต์
ครับ
ซื้อได้หมดนะจ๊ะ
ครับผม
อย่าลืมพรบด้วยไม่ต่อตำรวจจับ
ครับประกัน อ่าแต่ประกันนิ้วเราไม่ขายนะ
นะ
ประกันนิ้วเราไม่ขายนิ้วโป้งไม่ขาย
ไม่ ไม่มีแต่ว่าถ้าจะซื้อติดต่อมาได้เหมือนกันเราหาได้เหมือนกัน
ครับ
อ่าโบรกเกอร์ชั้นนำอย่างเราอ่า โอ้โอเคค่ะ อ่าประกันร่างกายคร่าวๆไปแล้วอ่าประกันมือประกันนิ้วประกันขาพี่เบียร์รู้ปะว่ามันมีประกันหน้าอกด้วย
อืม อืมประกันอะไรอีก หน้าอก
หน้าอกจ้ะ
ตรงเนี้ยนะ
หน้าอกจ้ะ
อุ้ยตาย
<laughs> อุ๊ยตายมีคนทำประกันหน้าอกจริงๆค่ะ อ่าขอภาพมาดอนน่า
อ๋อ
อ่า
ดังดังนี้ดังนักร้องนักร้อง
ใช่ มาดอนน่าเนี่ยนะคะทำประกันหน้าอกไว้ที่มูลค่าที่สองล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
อืม
อืม
ทำไมถึงต้องการทำประกันหน้าอกอะน้องปิม
เพราะเพราะจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นบทพี่นะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยประกันหน้าอกที่เขาทำไว้สองล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเพราะว่าเขามองว่าหน้าอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจแฟนคลับได้ค่ะอืม
อ๋อ
พูดว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งที่อ่า confidence หรือว่าความมั่นใจในจุดต่างๆที่แตกต่างกันไปอ่ายิ่งเขาเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังเนี่ยเขาก็เลยต้องการจะอ่าปกป้องส่วนที่เขามั่นใจเอาไว้อ่าเพราะว่าเขาก็ใช้ทำมาหากิน
อ่า อืม อ่าร่างกายที่สำคัญครับเพื่อ อ่าเพื่อให้การงานประสบความสำเร็จ
ใช่
ครับผม
อย่างหนูก็ว่าจะไปทำประกันหน้าตาเหมือนกันนะเนี่ยพี่เบียร์
แหม ยีพี่น่าจะทำด้วยแหละพี่มั่นใจหน้าตาพี่เหมือนกันเอาจริงๆอ่าจ้ะ
นิดนึงอะนะ <laughs> เข้าเรื่องดีกว่าค่ะพี่เบียร์
อ่าครับผม
อ่า
อ่า
อาชีพอย่างพวกเราดีกว่า
ใช่ คือก่อนหน้านี้ที่เรายกตัวอย่างไปอะครับ
ค่ะ
ก็เป็นดาราเซเลบที่เขาทำประกันร่างกายที่แบบเอ้ยมูลค่าสูงแบบมาก
ค่ะ
แต่
อืม
กลับเข้าสู่ประเด็นของเราที่มันใกล้ตัวเราก็คือว่า
ค่ะ
อย่างคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยหรืออ่าอาชีพต่างๆมนุษย์ออฟฟิศเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เฮ้ยเราไม่สามารถทำประกันเหมือนดาราเซเลบได้เพราะว่ามันแพงเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามาดูประกันที่ใกล้ตัวเราดีกว่าครับว่าคนรอบอ่าคนรอบตัวเราอย่างเงี้ยหรือว่าเราเองเนี่ยเราสามารถทำประกันอะไรได้บ้างเพื่อให้ได้ความคุ้มครองที่ตรงกับอาชีพของเราครับ
ค่ะ อืมกลับเข้าสู่ประเด็นที่คนธรรมดาอย่างเราเราเนี่ย
อืม
อ่าพนักงานออฟฟิศเนี่ยแบบไม่ได้สวยเป็น Taylor Swift จริงๆก็สวยอยู่ <laughs> อาจจะทำประกันเอาไว้เฉพาะอวัยวะไม่ได้นะคะแต่ว่าเรามีประกันอื่นๆที่คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยควรจะมีอ่าหาซื้อง่ายแล้วก็ซื้อออนไลน์กับเราได้เลย
อืม <laughs> ครับ
frank co th นะคะแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราทุกคน
ครับขายเก่ง
แต่ว่าเราจะมาพูดลอยๆกันแบบนี้ไม่ได้
ครับ อ่า
เรามาสายสายฮา
อ่าเราสายฮามา
เราต้องเชิญผู้รู้ด้านประกัน
ครับเราขอมาสายสาระบ้าง
อ่า
ครับ
อย่างพี่แมงมุม
ครับพี่มุม
ให้เข้ามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับประกัน
ครับ
วันนี้เลยดีกว่า ขอตบมือเลยค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ผมครับ
นั่งนั่งฟังอยู่นานเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยการประกันภัยเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงปลายปีด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือพี่มมคิดว่าในเรื่องของการประกันภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องต้องทุกคนแล้วก็ทุกๆอาชีพนั่นแหละที่จำเป็นจะต้องมีประกันแ
อือหือ
ค่ะ
ครับ
ต่คราวนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกว่าประกันภัยเนี่ยมันก็เหมือนร่ม
อืม
สงสัยไหมทำไมพี่ถึงเปรียบว่าเป็นเหมือนร่ม
ทำไมอะครับพี่
ยังไงอะคะ
ถามว่าเวลาที่ฝนไม่ตกแดดไม่ออกพกร่มกันไหม
ไม่ไม่พกครับ
ไม่พก
อ่าแต่พอเวลาวันไหนเราไม่มีร่มเนี่ยแล้วพอฝนมันตกแดดมันออกเรานึกถึงร่มไหม
อ๋อ อ่านึกถึงมากเลยครับเข้าเซเว่นหาเลยครับพี่
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่มุมมองว่าเปรียบประกันเหมือนร่มก็คือว่า
ค่ะ
ในวันที่เราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้เราไม่เรามักจะไม่นึกถึงถูกต้องไหม
ครับ
อืม
ประกันก็เช่นเดียวกันประกันเนี่ยเวลาที่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรามักจะไม่นึกถึงประกันหรอกแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือเราอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยตรวจเจอโรคแล้วหรือเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแล้วแม้ทำประกันตอนนี้ได้ไหม
อืม ครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไงครับสายไปแล้ว
ทำไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการทำประกันเนี่ยควรจะทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่เรามีความเสี่ยงทุกคนย่อมมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำประกันเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์ดูก่อนว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยมีความเสี่ยงด้านไหนบ้าง
อืมครับ
ใช่ไหมอาชีพเนี่ยอะอยากรู้ว่าอาชีพไหนควรมีประกันแบบไหนถามพี่มุมมา
อ่ะง่ายๆเลยนะครับผมผมกับปิมเนี่ยเป็นมนุษย์ออฟฟิศพี่มุมด้วยแบบคนเราเรามนุษย์ออฟฟิศเนี่ยเราควรทำ
อืม
ค่ะ
ประกันอะไรบ้างครับที่แบบว่าใกล้ตัวเรา
อ่า ถ้าเป็น พนักงานเงินเดือนหรือพนักงานออฟฟิศอย่างพวกเราอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยหลายๆคนบอกว่าฉันมีสวัสดิการบริษัทอยู่แล้วอะ
อืม
ทำไมฉันต้องมีประกันอะไรอีกมากมายก่ายกองถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
หรือบางคนอาจจะบอกว่าฉันมีประกันสังคม บางคนหนักกว่านั้นฉันใช้บัตรทองก็ได้
อืม
อืม
อ่าแต่พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่เพียงพอหรอก เพราะปัจจุบันนี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ
อืม
มันมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเสมอ
อืมค่ะ
ถูกต้องไหมอย่างไอ้ตัวที่กำลังฮิตๆกันเนี่ยโควิด สิบเก้า
ครับ
ใช่ไหมคะ นี่กลับมาอีกเขาเรียกรอบใหม่หรือ หรือเป็นการระบาดใหม่หรือเป็นรอบสองจ้ะ
เป็นการระบาดระลอกใหม่ค่
การระบาดระลอกใหม่ครับ
โอ้ยศัพท์ทางการแพทย์ช่างเถอะแต่
ะ
ครับ
ปัจจุบันเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีการทำประกันตัวพวกนี้ อย่าลืมว่าสวัสดิการของบริษัทพนักงานออฟฟิศเนี่ยเคยพูดไปแล้วว่าติดกับเก้าอี้ของเราติดกับโต๊ะของเรา
อืม
วันหนึ่งไม่ได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้อยู่โต๊ะตัวนี้หายไปด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ดังนั้นประกันสุขภาพนะคะก็ต้องเป็นตัวที่สำหรับพนักงานออฟฟิศเป็นประกันตัวหนึ่งที่พี่มุมแนะนำว่าควรจะพิจารณาทำเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งคนที่อายุประมาณสัก สามสิบ ปีขึ้นไป
โอ้
ควรจะต้องทำเพราะอะไรสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่
ครับ
ใช่ไหมประกันสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดคุณมีประวัติโรคภัยไข้เจ็บบางโรคที่บริษัทประกันเขามองแล้วว่าเสี่ยงสูงมีโอกาสจะเคลมบ่อยเคลมถี่เขาไม่รับนะ
อ
อืม
ดังนั้นวันนี้ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำเถอะนะคะเลือกแบบประกันที่เหมาะสมกับความสามารถหรือเหมาะสมกับงบประมาณที่เราคิดจะทำ
ืม อืม ค่ะ
โดยอาจจะดูได้ว่าสวัสดิการบริษัทเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วแล้วก็ทำเพิ่มเติม
อืม
อีกโรคหนึ่งอีกประกันตัวหนึ่งที่พี่ภูมิแนะนำนะคะสำหรับมนุษย์ออฟฟิศทั่วๆไปก็คือประกันโรคร้ายแรง
อื
อ๋อ
ม
ประกันโรคร้ายแรงเนี่ยเป็นประกันที่เกี่ยวกับโรคที่เป็นแล้วมักจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะต้อง
ค่ะ
ครับ
ใช้แพทย์เฉพาะทางใช้เทคโนโลยีใช้ตัวยาที่ราคาค่อนข้างสูง
อืม
ตัวนี้เนี่ยควรจะทำเพิ่มนะคะมีแบบประกันมากมายให้เลือกความคุ้มครองที่เหมาะสมกับจำนวนเบี้ยประกันที่ลูกค้าสามารถจ่ายได้มนุษย์ออฟฟิศพนักงานแบบเราช่วงนี้สิ้นปีปีหน้าจ่ายภาษีแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าประกันสุขภาพนะคะประกันโรคร้ายแรงสามารถเอาไปนำหักลดหย่อนภาษีได้
ยังไม่ อ๋
ว้า
อ่าแต่ต้องทำ
อ
ว
ภายในปีนี้นะ
ครับ
เบี้ยประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้
อืม
ครับ
สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน บาทในปีหน้า
อ๋อตอนนี้ทำทันไหมครับ ทำตอนนี้อ๋อทันเนาะ
ทันจ้าภายในสามสิบเอ็ด ธันวา
ครับ
นะแล้วเอาไปนำหักลดหย่อนภาษีได้ในปีหน้า
ครับ
นะคะที่เราจะต้องยื่นภาษี
อืม
ครับ
กันในปีหน้า
ค่ะ
ครับ
ส่วนอาชีพอื่นๆที่ต้องการจะถามมีอาชีพไหนอีกอ่ายกตัวอย่าง
อ่าเมื่อก่อนถามผมสงสัยอย่างหนึ่งครับพี่มุม
ค่ะ
อย่างโรคร้ายแรงเนี่ยผมสงสัย
อืม
เฮ้ย อย่างคนเราคิดว่า เอ้ย อายุแค่สามสิบเอง จะมีโอกาสเป็นโรคร้ายแรง แล้วทำไปจะคุ้มเหรอครับ อย่างเงี้ย
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ
อืม
อ่าจริง
มันขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราอาจจะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ยโรคร้ายแรงอย่างเช่นพี่มุมยกตัวอย่างโรคมะโรคมะเร็ง
ครับ
หนูจะเห็นว่าบางทีเด็กอายุไม่กี่เดือนก็เป็นโรคมะเร็งได้แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะหรือบางทีเป็นโรคเกี่ยวกับทางโรคที่เกี่ยวกับพวกระบบประสาทต่างๆเด็กอายุน้อยๆเนี่ย
อืม
เป็นโรคร้ายแรงพวกนี้เยอะขึ้นนะ
อ
โดยเฉพาะคนในวัยทำงานเนี่ยมันมีความเสี่ยงเห็นไหมปัจจุบัน
ืม
พี เอ็ม สองจุดห้า มาทุกปีมาก่อนการระบาดของโคโรนาไวรัสอีกเห็นไหมคนก็
อืม ค่ะ
อืม
เริ่มมีอาการแพ้บางคนมีอาการแพ้
อ๋อคัดจมูก
พี เอ็ม สองจุดห้า ขั้นรุนแรงเมื่อเช้าดูข่าวมาเหมือนกันมีดาราอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยแพ้ พี เอ็ม สองจุดห้า แบบขั้นรุนแรงต้องฉีดสเตียรอยด์เลยนะ
อื
อ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราอายุน้อยแล้วเราจะไม่เป็นโรคร้ายแรงพี่ถึงบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ม ครับ
เราเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุไม่ได้ขึ้นกับวัยไม่ได้ขึ้นกับเพศเลยนะคะอืม
ค่ะ
โอเคครับอ่าผมขอถามอีกอาชีพหนึ่งครับพี่มุมเป็นอาชีพแบบว่าเอ้ยหลายๆคนช่วงนี้อาจจะเป็นการเพราะกำลังเป็นเทรนด์ฮิตครับคืออาชีพฟรีแลนซ์อ่าถ้าฟรีแลนซ์เนี่ยเราควรทำประกันอะไรดีครับพี่มุม
อืม อือฮึ แน่นอนค่ะ ประกันสุขภาพ
อ๋อเหมือนออฟฟิศ
เพราะอย่าลืมว่าฟรีแลนซ์คุณไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะถูกต้องไหมคุณควรจะมีประกันสุขภาพของตัวคุณเองนะคะฟรีแลนซ์มีรายได้ไหม
ครับ มีครับ
ต้องมีรายได้ถ้าจะต้องเสียภาษีตัวนี้ก็สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ
พวกฟรีแลนซ์เนี่ยจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่มุมแนะนำอยู่ตลอดเวลาก็จะมีลูกค้าเข้ามาถามพี่มุมเหมือนกันเขาเป็นอาชีพแบบนี้เขาควรจะทำแบบแบบไหนเราเป็นที่ปรึกษาทางด้านการประกันภัยอยู่แล้วเราก็ต้องมองก่อนว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์คุณเองเนี่ยหนึ่งคุณเริ่มจากสวัสดิการตัวคุณเองก่อนประกันสุขภาพ
ค่ะ
คุณเสียเบี้ยจำนวนหนึ่งแต่ถ้าเกิด
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะคุณสามารถเข้ารักษาพยาบาลได้นะในวงเงินที่คุณสามารถเลือกได้มันเป็นการช่วยบรรเทานะคะความเดือดร้อนทางด้านการเงินได้อย่างดีทีเดียวนะเพราะไม่มีนายจ้างที่จะมาซื้อประกันกลุ่มประกันสุขภาพให้ถูกต้องป่ะ
อืม
อืม
อ่าแล้วผู้ฟรีแลนซ์เนี่ยก็ควรจะแถมในเรื่องของประกันอุบัติเหตุด้วย
อืม
อ๋อ
อ่าถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็รวมถึงว่าถ้าเขาเกิดมีทรัพย์สินมีออฟฟิศเป็นของเขาเองสิ่งหนึ่งก็ควรจะต้องทำประกันเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินเช่นพวกประกันอัคคีภัยประกันภัยพวก เอส เอ็ม อี เกี่ยวกับพวกธุรกิจต่างๆเป็นต้นค่ะ
อืม ครับผม
อ่า
โอเคอีกอาชีพยอดฮิตตอนหนึ่งก็คือตอนนี้พ่อค้าแม่ขายทั้งขายของออนไลน์เปิดร้านขายของอะไรพวกเนี้ยควรทำประกันอะไรดีครับพี่มุม
คล้ายๆกับฟรีแลนซ์แหละ
อ๋อ
พ่อค้าแม่ขายเหล่านี้บางคนเนี่ยจะมีสวัสดิการเกี่ยวกับบัตรทองอยู่
ครับ
อ่าหลายๆครั้งเนี่ย มี คนมาถามว่าจะไปขายประกันพวกพ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ยเขาก็จะอ้างว่าเขามีประกันบัตรทองอยู่มีอะไรรัฐรักษารัฐรับผิดชอบให้หมดแต่อย่าลืมว่ารัฐรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาให้แต่ถ้าตัวเขาเนี่ยเป็นกำลังหลักของครอบครัวพ่อค้าแม่ขายใช่ไหมเป็นกำลังหลักของครอบครัวสิ่งหนึ่งที่เขาควรจะทำไว้ก็คือในเรื่องของประกันชีวิต
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวประกันชีวิตบวกกับประกันสุขภาพทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆนะคะมันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดูว่า ตัวเองเนี่ยสามารถทำประกันแล้วสามารถส่งเบี้ยได้เนี่ยในจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ในระยะเวลาเท่าไหร่ มันก็จะมีแบบคุ้มครองระยะยาวนะ จ่ายเบี้ยในราคาถูก
อืม
ค่ะ
หรือคุ้มครองระยะสั้น อาจจะต้องจ่ายเบี้ยในราคาที่แพงขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าบางคนเน้นในเรื่องของการทำประกันเกี่ยวกับการออมทรัพย์นะ
อืม
ครับ
คะการวางแผนทางด้านการเงินพวกนี้แน่นอนออมทรัพย์ให้ผลตอบแทนที่สูงระดับหนึ่งเบี้ยประกันมันก็ต้องยิ่งแพง
ครับ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าพี่มุมเน้นเลยว่าไม่ว่าทุกอาชีพที่น้องถามมาสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของประกันสุขภาพ
ครับ
อืม
นะคะ เพราะรัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนหรือว่าจะช่วยเหลือด้านของเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ตาม พี่มุมเคยพูดไปแล้วในไลฟ์ครั้งก่อนๆนี้ว่าเขาก็มี limit ในเรื่องของชนิดของยา limit ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือในเรื่องของพวกค่าห้องต่างๆนะคะ เราควรถ้าเรามีความสามารถนะคะ มีกำลังเงินในการที่จะสามารถทำประกันส่วนตัวของเราแบบนี้ได้
ค่ะ
พี่มุมก็แนะนำว่าควรจะต้องทำ
อืมเอาจริงๆประกันสุขภาพบนเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นเองเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อปีด้วยนะ
ใช่
อืม
ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้ามาปรึกษาเรา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราจะได้วิเคราะห์และเลือกแบบประกันที่เหมาะสมความคุ้มครองที่เหมาะสมให้กับผู้ที่สนใจที่จะทำประกันได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
นอกจากจะเข้ามาปรึกษาเราแล้วเนี่ยเรายังมีบทความคอนเทนต์มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับประกันตัวต่างๆไม่ว่าจะรถยนต์สุขภาพหรือว่าอ่าพรบอ่ารวมไปถึงอุบัติเหตุเนี่ยเราก็มีคอนเทนต์ให้ทุกท่านได้อ่านได้ศึกษาก่อนตัดสินใจทำประกันกับเราเนาะ
ใช่
ครับ
อืม
แต่ถ้าอ่านคอนเทนต์แล้วยังไม่เข้าใจ direct มาถามเราได้ทุกช่องทางที่เรามีที่ให้ลูกค้าสามารถที่จะสื่อสารได้นะคะ
add ไลน์มาได้ แน่นอนค่ะอ่าอาชีพต่อไปอะไรดีพี่เบียร์
ครับ ที่ต่อไปอันนี้ผมขอถามนิดนึงพอดีลุงผมอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เป็นอ่าพนักงานขับรถเป็นโชเฟอร์พวกเนี้ย
อืม
ควรทำประกันอะไรบ้างครับ
อ่าพวกพนักงานขับรถเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ
เขาอยู่บนท้องถนนถูกต้องไหม
อ่าใช่
สิ่งหนึ่งที่พี่มุมเห็นว่าควรจะต้องทำคือใช้รถในเรื่องของการทำมาหากิน ต้องดูด้วยว่ารถทำประกันรถยนต์หรือยัง
<laughs> อ่า
อืม
อ่านะคะ ถ้ามีประกันรถโอเค สิ่งหนึ่งและความเสี่ยงเขาอยู่บนท้องถนน ประกันรถมีอะไร ประกันรถยนต์ภาคสมัครใจกับประกันรถยนต์ภาคบังคับหรือพรบ
อ่าครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะชดเชยในเรื่องของการบาดเจ็บเสียชีวิตชีวิตร่างกายอนามัยของคนที่เป็นผู้ขับขี่และผู้โดยสาร
อืม
ส่วนตัวรถยนต์ถ้าคุณทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทอ่าสามหรือสองบวกสามบวกพวกนี้ก็จะคุ้มครองเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะอาจจะเป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอกถ้าเราขับรถไปชนเขาแล้วก็ถ้าทำประกันรถยนต์ที่มันคุ้มครองตัวรถยนต์คันที่เอาประกันด้วยก็จะชดเชยหรือชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถยนต์ได้
ค่ะ
ตัวของผู้ขับขี่เองอย่างอาชีพของที่น้องเบียร์ยกตัวอย่างมาควรจะต้องมีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ
ครับ ครับ อืม
ประกันอุบัติเหตุในปัจจุบันเนี่ยมันคุ้มครองนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีเสียชีวิตนะคะจากอุบัติเหตุนะมันเป็นตัวประกันอุบัติเหตุเพราะนั้นจะคุ้มครองการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ
อืม อืม ค่ะ
มีค่ารักษาพยาบาลอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุถ้าเกิดโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นคนที่ต้องพิกลพิการไปนะคะก็จะมีค่าชดเชยให้สูญเสียอวัยวะ กี่ส่วนกี่ส่วนเขาก็จะมีค่าชดเชยให้ รวมถึงว่าบางของบริษัทประกันเนี่ยจะมีค่าชดเชยกรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลถ้าเกิด
อืม
การบาดเจ็บอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุให้เป็นรายวัน
อืม
อืม
บางบริษัท advance กว่านั้น
ค่ะ
อืม
มีค่าชดเชยให้กับเขาเรียกว่าทายาทนะคะของผู้เอาประกัน ถ้าเกิดตัวผู้เอาประกันเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่ากำลังหลักในการที่จะต้องหารายได้มาเลี้ยงดู
ค่ะ
บุคคลในครอบครัว เพราะฉะนั้นแบบประกันเนี่ยมันหลากหลายมากนะคะ
อืม
ต้องเลือกทำให้เหมาะสมกับความเสี่ยงหรือความจำเป็นที่เราจะต้องมี
ครับ
นะคะ อาชีพอาชีพขับรถยนต์แนะนำเรื่องประกันอุบัติเหตุแล้วก็ต้องดูเรื่องของประกันรถยนต์ด้วยค่ะ
ครับผมน้องปีมีอาชีพอะไรที่ถามพี่มุมเพิ่มไหมครับ
อืมคนทำงานบริการไหมคะพนักงานโรงแรมไหม
อ๋อ
อ่า
กำลังฮิตเลยครับ
พนักงานโรงแรมเนี่ยมันก็เป็นสายคล้ายๆกับพนักงานออฟฟิศแบบพวกเรานั่นแหละ
ครับ
ก็ต้องกลับไปดูก่อนค่ะ ก่อนที่จะเลือกทำประกันก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยเจ้านายหรือเจ้าของกิจการเนี่ยมีการทำประกันอะไรไว้ให้แล้วบ้าง
ค่ะ
ก็ควรจะต้องทำเพิ่มเติมหรือทำเสริมให้มันเหมาะสมนะคะกับสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าเกิดว่านายจ้างทำประกันไว้ให้เนี่ยอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลประกันกลุ่มมันน้อยเกินไปนะคะเราก็ควรจะทำเพิ่มได้ในจุดนั้นหรือถ้าเกิดว่าทำไม่มีประกันอุบัติเหตุกลุ่มเราก็อาจจะซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนตัวของเราเพิ่มได้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันนี้ณตอนนี้เวลานี้เลย
ค่ะ อืม
ทุกอาชีพทุกคน
ค่ะ
ควรจะต้องทำประกันโคโรนาไวรัสค่ะ
อ่าครับ
มาอีกรอบแล้วถ้าวันนี้ใครดูไลฟ์อยู่นะคะพี่มุมแนะนำว่าถ้ายังไม่มีประกันตัวนี้
อืม
ซื้อเลยเพราะว่ามันจะมีระยะเวลารอคอยสิบสี่วัน
สี่วัน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณติดโคโรนาไวรัสแล้วคุณจะมาทำบอกเลยว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ไม่ได
แล้วนะถูกต้องไหม
้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครตัดสินใจอยู่หรือลังเลอยู่ว่าฉันควรจะทำตัวนั้นตัวนี้ไหม
ครับ
ทำเถอะค่ะอย่างน้อยที่สุดประกันโคโรนาไวรัส
ครับ
มาอีกระลอกหนึ่งแล้ว
ครับ
อืม
นะคะ
ทำที่ไหนดีครับน้องปิม
frank dot co dot th ค่ะ
อ๋อเรามีขายด้วยใช่ไหม
มีแน่นอนมี
ราคาเท่า
เรามีทุก
อยู่แล้ว
ไหร่ครับ
อย่าง
ราคาหลักร้อยค่ะพี่เบียร์
อ๋อ
อ่าน้องปริมบอกว่าราคาหลักร้อยพี่มุมเพิ่มเติมให้คุ้มครองหลักแสนถึงหลักล้านเลย
อ
โอ
ล่ะ
้
ืม
อ่าหนึ่งปีเต็มนะ
หลักร้อยนี่ราคาต่อปีนะคะไม่ใช่ต่อเดือนนะ
ใช่ค่ะราคาต่อปี
หลักหลักแสนหลักล้านนี่คือว่าตรวจเจอโรคคือมีค่า
โอ้
ต้องบอกว่าถ้าในกรณีของโคโรนาไวรัสที่แฟรงค์ขายอยู่บนหน้าเว็บไซต์นะคะ
รักษา ครับ อืม
ค่ะ
ตรวจเจอนะคะว่าคุณติดเชื้อด้วยโรคเอ่อด้วยตัวโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีค่ารักษาพยาบาลให้ตามวงเงินตามแผนประกันที่คุณเลือกแล้วถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าอยู่ในภาวะโคม่าคำว่าภาวะโคม่าเนี่ยก็คือเรียกว่ารักษาไม่หายแหละ
ค่ะ
อ่า
โอกาสที่จะไปถึงขั้นเสียชีวิตมีแน่นอนก็จะเป็นอีกวงเงินหนึ่งนะคะ ห้าแสนถึงหนึ่งล้าน อันนี้ก็ต้องไปดูว่าแต่ละบริษัทประกันที่คุณเลือกอ่ะ เขาให้ความคุ้มครองถึงขนาดไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือมีค่ารักษาพยาบาลให้แน่ๆ
ครับผม
ค่ะ
อืม
โอเค
ซื้อเถอะค่ะ ซื้อง่ายด้วยซื้อกับแฟรงค์เนี่ย
และตัวกรมธรรม์โคโรนาไวรัสก็สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นะ
อู้จริงเหรอคะเนี่ยโอ้โห
โอ้อันนี้ผมอันนี้ผมเพิ่งรู้
ถูกต้อง
ดีเลยค่ะ
ครับ
ช่วงปลายปีแบบนี้อ่า
ครับผม
เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วดีกว่า
อ๋อ ท้ายใช่ครับ
อ่า สำหรับรายการของเรานะคะ วันนี้ก็ให้ความรู้ข้อมูลความสนุกความบันเทิงมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ยังไงดี
โอเคช่วงสุดท้ายที่เราต้องจากกันเสร็จแล้ว
ปิดรายการไหม ใช่ อีกสองอาทิตย์มาเจอกันใหม่
ครับ ครับผม
อ่า ค่ะ เอา พี่เดียคะ ชอบอะไรชอบอะไร
อ๋อลืมบอกไป
อ่า
สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปของพวกเราไลฟ์ของพวกเราก็รบกวนกรุณา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม
อ่า ค่ะแต่ว่าถ้าใครมีคำถามเรื่องประกันที่อยากสอบถามกับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านประกันกับพวกเราเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถแอดไลน์แอด <laughs> ถูกสักทีนะคะ at frank dot co dot th ค่ะ หรือว่า
ครับ
จะ inbox เข้ามาทางแฟนเพจ frank dot co dot th ก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้รับส่วนลดได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ซื้อประกันได้เลยง่ายๆในที่เดียว
ครับ ครับ
อย่าลืมฝากอีกที ชอบอะไรคะพี่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์คนรอบข้าง ก็มาซื้อประกันกับแฟรงค์นะครับผม
สำหรับวันนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ขอลาไปก่อนแล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเย
สวัสดีค่ะ
้